สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ก็มา พบพ้อกับช่องเลาะท่ง Channel ก็นะครับพี่น้องอยู่ เลาะไฮเลาะหน้าก็นะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวรถไถน้อย หรือว่ารถไถมินิเนาะครับที่เฮาได้ซื้อมาไถมันเนาะครับพี่น้องนี่เนาะครับ ก็สิมารีวิวพี่น้องเบิ่งนะครับว่าราคาเท่าใดได้อุปกรณ์หยังแน่ที่ทางร้านเพิ่นแถมให้เฮาเนาะครับเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยนะครับ เอาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง รถไถน้อยหรือว่ารถไถมินิเนาะครับว่า มีอุปกรณ์อหย่างแน่ครับที่ทางร้านเพิ่นได้ ให้เฮามาเนี่ยครับพี่น้อง เอาก็สิมาเบิ่งตัวเครื่องเลยครับ ตัวเครื่องนี่ก็สิ เป็นรถไถ น้อยกับยี่ห้อแมกนัมเนาะครับพี่น้อง เติมน้ำมันน้ำมัน เบนซินเนาะครับพี่น้อง ไถ สี่สี่หาไร่นี่เบิดน้ำมันมาพอสองลิตรครับพี่น้องประหยัดอยู่ครับ มาเบิ่งระบบระบบเกียร์เนาะครับเกียร์ก็สิ มีสี่เกียร์เนาะครับพี่น้อง ตัว N นี่ เกียร์ว่างเนาะครับตัว R นี่เกียร์ถอยครับพี่น้อง ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม นี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเลยครับพี่น้อง ระบบ เปิดปิดกับนี่เนาะครับ ปิดเครื่องเปิดเครื่องเนาะครับเราเฮาก็สิมา สตาร์ทเครื่องกับเฮาดึงนะครับ ดึงเอาคือจังเครื่องตัดหญ้าเฮานี่แหละครับพี่น้อง ดึงเอา ทางร้าน ก็สิได้ อุปกรณ์ ก็สิมี ล้อตะขาบเนาะครับที่ทางร้านให้มานำครับพี่น้อง ล้อตะขาบ คู่หนึ่งเนาะครับล้อตะขาบคู่หนึ่งแล้วก็ สิมี ล้อลมคู่หนึ่งเนาะครับล้อลมคู่หนึ่งกับ ตัว ตีดินเนาะครับ คู่หนึ่งเนาะครับพี่น้องเวลาปั้นดินปั้นหยังเท่ากับ สามารถ เอาไปปั้นได้นะครับพี่น้อง ละเอียดดีเนาะครับ ลอตเตอรี่เนาะครับรถไถน้อย <laughs> สุบใส่ ล้อข้างๆเลยครับมันสิมีตัวล็อก ใส่ล้อใส่ลอตเตอรี่นี่นะครับผม กับล้อลมเฮาใจเฮาอยากเปลี่ยนใส่ล้อลมก็เปลี่ยนได้ครับพี่น้อง ก็สำหรับที่เฮาเฮ็ดออกมาดัดแปลงมาเนาะครับมาเพิ่ม เหล็กตัวนี้นะครับพี่น้องเหล็กตัวนี้ใส่ก้อนหินไว้ ใส่ไว้เพื่อถ่วงถ่วงดุลเนาะครับถ่วงดุลเวลาไถเนาะครับใส่ผานไถ มันก็สิได้ มอนเนาะครับก็สิได้ ไปดีเนาะครับ ก็สิได้เบา แฮงเข้าไปอีกเลยครับพี่น้อง นี่เนาะครับรถไถน้อย ราคาเนาะครับ ราคาที่เราซื้อมาก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเนาะครับ อันนี้บ่ได้โฆษณาให้ทางร้านนะครับ ซื้ออยู่อันร้านราชาครับ บรบือนะครับพี่น้อง จังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับ รถไถน้อย รถไถมินิเนาะครับพี่น้อง ก็สิมาวัดความกว้างนะครับ ความกว้างของล้อตะขาบที่เราเข้าไปไถในร่องมันเนาะครับ ว่าสิมีความกว้างเท่าใดนะครับ สามารถไปไถในร่องมันได้มั้ยนะครับ พี่น้อง เราก็สิมาวัดให้นะครับ อาจจะสิได้จับกล้องเองนะครับพี่น้อง <laughs> ก็สั่นๆจังหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีคนจับซอยครับ เราก็สิมาวัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เนาะครับพี่น้อง ความกว้างของล้อก็อยู่ประมาณนี่นะครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเซนเนาะครับพี่น้อง สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเซนเนาะครับ สามารถเข้าในร่องมันได้เนาะครับพี่น้อง เกือบห้าสิบเซนครับ แต่ว่าประมาณนี้แหละครับ สี่สิบเก้า ใกล้จะฮอดสี่สิบเก้าแล้วครับ สี่สิบเก้าเซนเนาะครับพี่น้อง สามารถเข้าในร่องมันได้ครับ ผู้ใดไถร่องใหญ่ร่องน้อย ส่ำใดก็น่าสิเข้าได้ครับพี่น้อง ความกว้างของล้อตะขาบเนาะครับ ความสูง เบิ่งความสูงครับพี่น้อง ความสูงจากพื้นขึ้นมา นี่นะครับ ประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเซนนะครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเซนนี่นะครับพี่น้อง ความสูงของรถเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ตัวรถเต็มๆนะครับ เอากะสิมาเบิ่งผาน ผานไถกบเลยครับพี่น้อง ผานที่เราใส่ไถกบ ไถกบมันเนาะครับ ผานไถกบมันเราก็จะได้ให้สร้างแถวบ้านเราดัดแปลงให้เนาะครับก็มีลักษณะแบบนี้แหละครับผม ผานไถกบ กบมัน ของมันเนาะครับพี่น้อง พี่น้องสามารถเบิ่งแบบไปดัดแปลงได้เลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับที่สร้าง สร้างแถวบ้านเพิ่นดัดแปลงให้นะครับ ผานไถกบสิมีแบบนี้แหละครับพี่น้อง ก็ ปล่อยไว้ บ่ทันได้ไถโดนแล้วครับ <laughs> สนิมขึ้นจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับก็สิมีตัวปรับ ตัวปรับตัวหมุน หมุนปรับขึ้นปรับลงนะครับพี่น้อง ปรับผานเนาะครับปรับผานเวลาเราไถ ลงลึกบ่ลงลึกเนาะครับเราสามารถปรับตัวนี้ได้เนาะครับพี่น้อง ปรับได้เนาะครับ นี่นะครับตัวไถเรา เราก็สิมาวัดความสูงของตัวไถให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ความสูงจากพื้นเนาะครับพี่น้องจากพื้น ไปหาตัวไถเนาะครับ ประมาณสี่สิบเซนครับพี่น้องสี่สิบเซนครับ ประมาณสี่สิบเซนเนาะครับความกว้างของผาน ความกว้างของผานเนาะครับพี่น้อง ความกว้างของผานครับ สุดๆจากใบผานมากกับประมาณ ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้าเซนเนาะครับพี่น้อง ประมาณสี่สิบห้าเซนเนาะครับ จากใบผาน หน้าผานครับพี่น้องสี่สิบห้าเซนครับพี่น้อง ตัวข้างหลังเขาก็สิมี ตัวหมุนตัวปรับระดับความลึกความตื้นของไถเนาะครับพี่น้อง เบื้องในกล้อง ผานก็สิเป็นสีใหญ่จักหน่อยเนาะครับพี่น้องแต่ว่าธรรมดาเราผาน หนาหน่อยนะครับ สนิมจับจักหน่อยนะครับพี่น้องหลังจากที่ เอาไว้ บ่ได้ไถกบโดนแล้วครับมาท่านนี้มันไถกบครับพี่น้องก็ได้แต่ไถเบิกครับตอนนี้ครับพี่น้อง อันนี้เนาะครับลักษณะแบบนี้เนาะครับ ผาน ไถกบ ใส่กับรถไถน้อยรถไถมินิเนาะครับพี่น้อง วันนี้เขามาเบิ่งผานไถเบิกเลยครับพี่น้อง ผานไถเบิก อันนี้ก็ให้สร้างแถวบ้าน ดัดแปลงให้กันครับพี่น้อง เบิ่งผานไถเบิกเลยครับ นี่ครับพี่น้องสามารถไปดัดแปลง ใส่กับรถไถของพี่น้องได้เนาะครับ มีลักษณะประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอากสิมาวัด ความกว้างของผานเนาะครับว่า สามารถไถในร่องมันได้มันนะครับผาน ไถเบิกเนาะครับพี่น้อง ความกว้างของตัวผานก็สิประมาณ หกสิบ หกสิบเซนนะครับบ่ฮอดหกสิบแล้วครับประมาณห้าสิบเก้า หกสิบนี่นะครับพี่น้อง ประมาณนี้เนาะครับ มันใหญ่เลยครับพี่น้องเตี้ยๆต่ำๆความสูง ความสูงของผานตัวผานครับ ตก สามสิบเซนครับพี่น้อง สามสิบเซน ความสูงของตัวไถเนาะครับ ตัวนี้ก็สิมีปรับระดับตัวเดียวครับความลึกความ ตื้นเนาะครับเราก็สิหมุนปรับตัวนี้ครับเอาครับพี่น้อง ปรับตัวปรับตัวหมุนขึ้นหมุนลงครับพี่น้อง เข้ากับสิหมุนขึ้น นี่เนาะครับปรับขึ้น ปรับลงเขาก็หมุนลงครับพี่น้อง มันก็สิลงปรับระดับเขามีสามารถปรับระดับขึ้นลง จาก ตรงหัวซุปตัวไถก็ได้ครับพี่น้องปรับขึ้นมานี่ก็ได้ครับ ตามนี้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ผาน ไถเบิกครับ ผานไถเบิก พอนะครับพี่น้องเบาๆครับ รถสามารถ ลากไปได้ครับพี่น้องรถไถหน่อย ลักษณะนี้นะครับผานไถเบิก พี่น้องสามารถนำ ไปดัดแปลงได้ครับพี่น้อง นี่นะครับ สามารถประกอบใส่ รถไถได้เนาะครับไถหน่อยเนาะครับ เข้ากับสิมา นี่นะครับใส่ได้สามารถใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องอ่ะเข่าแล้วครับพี่น้อง เข่ากับตัวรถเลยครับพี่น้องเบิ้ง บ่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง พอดีครับกับรถไถหน่อยพอดีเลยครับ บ่ใหญ่บ่หยังครับพี่น้อง นี่ครับรถไถหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ได้พอดีครับพี่น้อง ความกว้างของ นี่นะครับ ตะขาบรถนะครับที่ผมได้วัดให้ พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ที่ได้วัดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ นี่ครับวัดจากล้อตะขาบ มาตรงนี้นะครับ ประมาณสี่เก้าห้าสิบเซนนี่ครับพี่น้อง สามารถเข้าในคลองมันได้เนาะครับ นี่นะครับ ผานไถ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใส่ ตัวไถเบิกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ นี่นะครับพี่น้องเราก็จะได้ใส่ผานไถเบิกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เป็นลักษณะนี้เนาะครับ ใส่แล้ว นี่นะครับ ผานไถเบิกรถไถน้อย เบิ่งในภาพในกล้องนี่ก็ ผานนี่สิ ใหญ่เนาะครับแต่ว่ามาเบิ่งภายนอกเรามันก็น้อยเนาะครับพี่น้องรถไถน้อย สามารถไถในร่องมันได้ครับพี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งชัดๆเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มารีวิวรถไถน้อย รถไถมินิเนาะครับ ไถ มันเนาะครับให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ก็พี่น้อง บ่เข้าใจหม่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปในช่องเลาะท่ง Channel ได้นะครับพี่น้อง บ่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาให้ผมได้ ตอบ ให้พี่น้องเข้าใจเนาะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามา รับชม และฝากพี่น้องกดติดตามช่องให้นำเลยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้าง ผลงานให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปเนาะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณสวัสดีครับ